เอาละ มนุษย์เราเนี่ยอยู่ในโลก ใบเล็กๆในจักรวาลของเรานะครับ นี่คือ
ในอดีตเมื่อครั้งที่น้องๆบวชในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ครั้งนั้นอาจารย์อาจองค์ชุมสายณอยุธยาได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรให้กับน้องๆทั้งเก้าคนครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบ้านของเรา เมื่อเป็นบ้านของเรา ทำไมมนุษย์เราจึงต้องมาทะเลาะกัน
อ่ะตอนนี้เราอยู่เราใกล้ถึงเมือง ลพบุรี ครับ เรากำลังจะไปหาด็อกเตอร์อาจองค์กันแล้ว ไปเลยครับ Let's go Dim Dream ไปกันเลย โอเค เข้าใจละ ไปกันต่อ ไป พอเหอะ ต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากเผ็ดเส้นเลยต้องเผ็ดหวัง แอบรักข้างเดียวทางดังเทเจ็บจุงเบย อย่างนี้มันเจ็บจุงเบยมันดื้อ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 ตายเลยตายเลยตายแล้วตายแล้ว
และแล้วบุ๊กและเรนเจอร์ก็มาถึงโรงเรียนสัตยาไส เป็นโรงเรียนที่เน้นเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
คำว่าสัตยาก็คือความจริง ใสในภาษาสันสกฤตแปลว่าแม่ แม่แห่งความจริงหรือต้นกำเนิดแห่งความจริง
ปล่อย นี่ไง เจอแล้ว เจอด็อกเตอร์แล้ว เรื่องของเขานะ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีโอ้ยดีใจที่มาพบกันใหม่นะบุ๊กกับเจ้อเนาะ
ครับ
โอ้ดีใจทำไมตัวสูงขึ้นเยอะเนี่ย ฮะ โอ้โตเร็วๆดีมากดีมากนะเออดีใจที่มาเยี่ยมโรงเรียนสัตยาสายนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวกันไปดูเศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียนนะจะได้เห็นว่า
ครับ
โรงเรียนนี้เขาทำอะไรกันเนาะ
ครับ
โอเคดีใจมากครับครับไป
รู้สึกดีใจครับ ที่ได้มาเจอด็อกเตอร์อีกครั้งครับ เราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนี้ ก็คือสร้างคนดีเหนือสิ่งใด เราไม่มุ่งเน้นในการสร้างคนเก่งเลย นะฮะเราไม่ต้องการให้มันเป็นแบบที่เป็นอยู่ในสังคมของเราซึ่งเรามุ่งเน้นสร้างแต่คนเก่ง พอเรามุ่งเน้นสร้างคนเก่งคนเก่งก็พยายามเอาชนะคนอื่นตลอดเวลาพอเราเห็นอย่างนี้เราก็บอกเราไม่ทำอย่างนั้นเราจะสร้างคนดีคนดีนี่คืออะไรคนดีก็คือคนที่คิดจะช่วยเหลือคนอื่นทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมตลอดเวลา
หลังจากที่อาจารย์อาจองค์พาน้องๆเดินชมโรงเรียนสักพักแล้ว ถึงเวลาที่น้องๆจะได้ไปดูและลงมือทำจากของจริงกันแล้วครับ
ต้นข้าวเดี๋ยวเราต้องไป นานะ ตรงนี้เป็นแหล่งที่เราเก็บน้ำดื่ม
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงครับ ชื่อว่าโรงเรียนสัตยสายครับ เป็นโรงเรียนของดรอาจองค์ สุมสาย ก็มาวันนี้มาโรงเรียนนี้ก็มีอะไรทำเยอะครับ
เด็กยังเยอะ ต้องวิ่งช้าๆ
นี่มันกังหันลม
หืม ดมใหญ่เบย
และตอนนี้ก็มาถึงแปลงผักของโรงเรียนกันแล้วล่ะครับ ซึ่งมีเด็กๆกำลังทำงานกันอย่างแข็งขัน บุ๊กกับเจอก็เลยอดไม่ได้ที่จะไปช่วยน้องๆครับ
อุ๊ยขอทำบ้างนะ
อ่าให้ให้พี่เขาทำให้พี่เขาทำหน่อย
จ้า
ระวังนะครับระวัง
เขามีอาชีพใหม่แล้ว
ระวังนะครับหลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อย
นี่เขาบอกว่าเป็นมะละกอปลูกเองครับ อืม สวยยวด ครับ
ไม่มีสารพิษค่ะ
บุ๊กกัดก่อนเลย อืม สวดยวด
ที่กินอยู่คืออะไรครับ
แตงไทยครับ
อร่อยไหมครับ นักเรียนเราก็ทานแบบนี้ค่ะ
นี่นะนักเรียนช่วยกันปลูก แล้วไม่มีสารพิษเลยนะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
โหดร้าย
จุดประสงค์ใหญ่ของเราที่ปลูกผักนะคะเราก็จะเอาไว้เก็บเอาไว้ไปรับประทานเพราะเราหมักทานมังสวิรัติอยู่แล้วนะคะเด็กๆก็จะมีส่วนในการ มามีส่วนร่วมในการปลูกผักพวกนี้นะคะเพราะเราต้องทานผักทุกวันค่ะเราจะได้ทานผักแล้วร่างกายของเราจะเป็นไงคะแข็งแรงนะคะแล้วเราได้เบียดเบียนคนอื่นไหมคะไม่นะคะนักเรียนพร้อมที่จะ ช่วยผักของเราไหม พร้อมแล้วถ้าเกิดเราช่วยผักผักก็จะช่วยเราทำไงคะ เจริญเติบโตนะคะต่อไปเราก็จะไปทุ่งนา
ไม่เอาเปรียบใคร แบ่งมายิ้มและแบ่งขนมให้กันสักหน่อยให้อภัยเพื่อนคนไหนที่เพ้อทำผิด ดอกไม้ดอกน้อยสบายในใจ ชุ่มฉ่ำหัวใจเมื่อเธอแบ่งปันให้ใคร คนดีอยากเห็นเธอเติบใหญ่ ตลาดเท่าใดไม่มีน้ำใจแบ่งไปเท่านั้น
ที่นี่ก่อนที่เราจะปลูกอะไรนะเราจะสวดมนต์แผ่เมตตากันก่อนเด็กนักเรียนก็จะสวดมนต์แผ่เมตตาพร้อมกัน นะครับ งั้นเดี๋ยวเรารวมตัวกันสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนครับ พอเราปลูกแล้วมันจะโตสวยงามเลยครับนะฮะที่นี่
นาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ
ข้าวหนึ่งกอนี่สามารถที่จะผลิตข้าวได้ประมาณ สองถึงสามพัน เมล็ดนะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาหว่านเป็นกระจุกเราต้องหว่านให้กระจายนะครับเฟี้ยงไปแรงๆแล้วก็ ทำให้มือเราแตกออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องหว่านซ้ำที่เก่านะครับหว่านไปเรื่อยๆพยายามให้ห่างๆไว้นะครับเพราะต้นต้นข้าวถ้าห่าง เขาจะมีประสิทธิภาพในการที่จะแตกกอได้เต็มที่แต่ถ้าเราชิดเกินไปเขาก็จะแน่นแล้วก็เปลืองปุ๋ยนะครับการหากินต่างๆก็จะแย่งอาหารกัน
ลงไปได้ไหมอ่ะ ไปเลยยิงกระสวย ชูดอัพ
ไกลๆเลย
ตอนนี้ถึงเวลาที่น้องๆนักเรียน บุ๊กและเจอจะไปหว่านข้าวลงนากันแล้วครับ
เฟี้ยงแบบสุดๆแรงแล้วก็
บุ๊กไม่เล่นต่อแล้วเหรอ ฮัลโหล ว่าเลย ฮัลโหล คุณลุงครับเทข้าวให้หน่อยได้ไหม มันเหนื่อยมันมันแบบ คือเท้าจุ่มลงไปแล้วใช่ไหมครับ กว่าจะดึงขึ้นมาได้ก็ เหนื่อยมันต้องใช้แรงเยอะเพราะว่ามันจะต้องย่ำแบบ พอย่ำลงไปแล้วดินมันก็จะดูดก็ต้องออกแรงยกเท้าขึ้นมาค่ะ มันก็จะต้องเหนื่อยหน่อยแล้วก็ต้องปาข้าวให้กระจายไปด้วยเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันมารวมเป็นกำกำกันมันจะแย่งอาหารกัน มันก็จะแย่งกันโตครับ มันก็จะได้ผลผลิตน้อย โอ้ย โอ้ย ชอบจุงบาย
รวงข้าวครับใช้เวลาเจริญเติบโตกว่าเราจะเก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณสักสามเดือนครับ พอเก็บเกี่ยวมาสามเดือนครับเราก็จะได้ข้าวประมาณสักกินได้ทั้งโรงเรียนครับ
ในที่สุดน้องๆก็หว่านข้าวจนเสร็จรอวันเติบโตเป็นนาที่เขียวชอุ่มเมื่อถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ข้าวเหล่านี้ก็จะมาสู่ที่โรงอาหารแห่งนี้เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกคนในโรงเรียนครับ
พอหว่านข้าวเสร็จก็มาพักเที่ยงมากินข้าวครับ เป็นอาหารมังสวิรัติที่อร่อยมากเลยครับ
ในช่วงบ่ายน้องๆจะได้ไปเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนที่ทำอยู่จริงในโรงเรียน โดยที่แรกที่อาจารย์จะพาไปเลยก็คือบ้านดินครับ ซึ่งจะมีพี่ๆจากโรงเรียนสัตยาไสมาอธิบายให้ความรู้กันครับ
และอันนี้ก็เป็นกลุ่ม กลุ่มนักเรียนที่ติดป้ายรณรงค์เพื่อปลุกจิตสำนึกให้แก่นักเรียน บุคลากร คุณครู ค่ะ โรงเรียนเราก็มีการสอนวิชาพลังงานทดแทน แต่เราไม่ได้รู้แค่นักเรียน เราจะนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับบุคลากร คุณครู และก็ชาวบ้านใกล้ๆโรงเรียนเรา และเมื่อเขาได้รับความรู้นี้ เขาก็จะได้นำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาค่ะ
ในบ้านดินนี้ พี่ๆได้อธิบายถึงหลักพลังงานทดแทนชนิดต่างๆให้น้องๆได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ และพลังงานอื่นๆอีกมากมายครับ
วันนี้มาโรงเรียนนี้ก็มีพวกพี่ๆมัธยมของเรียนนี้ก็มหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหก ช่วยกันอธิบายกะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
เราก็สอนเขาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทน เพราะเราต้องการให้เขาช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาที่เราบอกว่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้ก็ทำทุกอย่างไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อน เรามีพลังงานแสงอาทิตย์ เรามีพลังงานลม เรามีพลังงานไบโอดีเซล เรามีพลังงานไบโอแก๊ส แล้วเราก็ใช้แสงอาทิตย์เพื่อ ทำอาหารต้มน้ำ หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเด็กจะมีส่วนร่วมตลอดเวลา
และคราวนี้ก็ถึงเวลาพาน้องๆมาดูพลังงานทดแทนของจริงตามฐานต่างๆที่มีอยู่ในโรงเรียนกันแล้วล่ะครับ
ที่จะทำวิจัยเกี่ยวกับจักรยานปั่นไฟขึ้นมาโดยการ ที่จะเอาสิ่งของเราแบ่งจักรยานเป็นสองประเภทนะคะ
จักรยานปั่นไฟมีอยู่สองรูปแบบ
ก็ทำจากไดชาร์จรถยนต์กับหัวพัดลมค่ะ
เมื่อเวลาเราปั่นขดลวดทองแดงแล้วก็เหล็กนะคะ จะวิ่งไปแล้วจะเกิดการสวนกันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมาค่ะ และจะได้เป็นพลังงานไฟฟ้าคือพลังงานกระแสสลับค่ะ
เมื่อได้กระแสไฟฟ้าสลับแล้วก็ถูกส่งมาที่ไดโอด ซึ่งมีหน้าที่แปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงแล้ว วิ่งสู่วิ่งเข้าไปเก็บในตู้แบตเตอรี่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราปั่นที่เลขหนึ่งการปั่นจะปั่นง่าย แต่ว่าพลังงานที่ได้จะน้อยเนื่องจากจะต้องผ่านสะพานแม่เหล็กค่ะ แต่ว่าถ้าเราปั่นมาที่เลขเก้าเลยการปั่นจะฝืดมาก
หยุดปั่น
แล้วก็ มันพลังงานที่ได้จะได้อย่างเต็มที่เพราะว่าไม่ไม่ผ่านสะพานแม่เหล็กอะไรเลยค่ะ
ลองปั่นดูค่ะ
ดูไฟขึ้น
โอ้ย
ไฟจะขึ้นเยอะ
เฮ้ยลองปั่นดูลองปั่นดู
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือเตาชีวมวลนะคะ เตาชีวมวลเนี่ยจะแตกต่างจากเตาอื่นๆก็คือ เตาทั่วไปเนี่ยจะใช้ถ่าน ข้อดีหรือว่าประโยชน์ของเตาชีวมวลนะคะ ก็คือสามารถหุงต้มอาหารที่ต้องการได้ปลอดภัยรวดเร็วสะดวกค่ะ
ไม่ได้เรียนรู้แค่ในห้องเรียนได้มาเรียนรู้ถึงข้างนอกเลย
เราก็เห็นครับน้องสองคนนี้เขาเริ่มเรียนรู้อะไรต่ออะไรด้วยตัวเขาเองเยอะขึ้นเขาโตขึ้นมาเยอะเลยครับจากตอนที่เขาบวชเป็นสามเณรนะครับตอนสามเณรผมยังรู้สึกว่าเขาเด็กเหลือเกินแต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดแบบผู้ใหญ่แล้วเขาเริ่มคิดที่จะทำอะไรต่ออะไรด้วยตัวเขาเองเขาตัดสินใจเขากล้าตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนี่ก็คือการเจริญเติบโตนะครับของเด็กแล้วก็ผมคิดว่าเขาก็ต้องมีอนาคตที่ดีครับต่อไปนี้ครับ
ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะเป็นฐานพลังงานค่ะ
โอ้ ย
คือเป็นฐานการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตวงวัตถุดิบค่ะ ก็คือน้ำมันนะคะ
เมื่อมาถึงฐานการทำน้ำมันไบโอดีเซล น้องๆ ก็ขอลงมือทดลองเองเลยละครับ จะรอดไหมครับเนี่ย
เจอ
ไหนปะทุอ่ะไหนปะทุอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันก็ปะทุ
อุ้ย
เฮ้ยมันปะทูแล้วเห็นแล้ว
ให้ค่ะเขย่าแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
เขาขอเหอะ
อย่างน้อย
มาเหอะ
ช่วยจับ
เออทางทางนั้นนั่นแหละเอออุ้ยหืม ต้องเทเร็วดิไม่งั้นมันก็ร้อนอยู่นาน
นะ
พี่อย่าพึ่ง
โอเคป่ะแล้วก็ แล้วก็ค่อยๆเปิดฝาออกเอาน้ำออกนะไม่ต้องเอาน้ำมันออกนะเพราะน้ำมันต้องทำขั้นตอนต่อไปเข้าใจไหมคะ
แล้วมันจะเอาน้ำออกกัน
ก็เรากลับหัวไง
เออเฮ้ยมันรู้เรื่องมั่งดิน้ำน้ำมันมันอยู่ข้างบนไง
ค่อยๆกลับหัวแต่ค่อยๆนะระวังมันผสมกัน
เฮ้ย
ใจเย็นนะ เจออย่าเจอ
อ่าพอเสร็จแล้ว
เจอค่อยปิดให้เจอเจอแล้วก็ปิดด้วย
โอ้ย
แค่แค่ฝา
นี่เฮ้ย
เฮ้ยเบาๆเบาๆ
โถนี่มันต้องมีหลักการอย่างเงี้ยสิโถโถโถ เห็นไหม มือเลอะเลย
ขั้นตอนสุดท้ายไม่มีตัวอย่างก็คือพอเราถ่ายน้ำออกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใส่ในหัวชมพู่เหมือนเดิมแล้วเราก็จะไปต้ม ด้วยจุดเดือดของน้ำก็คือร้อยองศานั่นเอง
ใส่นี้เหรอ
แล้วก็จะออกมาเป็นตัวนี้เลยนี่
ก็ใส่เลยไหม บุ๊กนี่ชอบเล่นอะไรไม่เข้าท่า
โอเคอันนี้ก็จบวิธีการผลิตน้ำมันแล้วค่ะสงสัยอะไรอีกไหม
ไม่ ขอบคุณครับ
ล้างมือ
ก๊าซชีวภาพจากขยะอินทรีย์เป็นก๊าซที่เกิดจากการหมักบ่มของซากพืชซากสัตว์จนเกิดเป็นก๊าซมีเทนขึ้น ซึ่งก๊าซนี้ก็สามารถนำไปใช้จุดติดไฟได้จริงในโรงเรียนครับ
ทำไมกลิ่นมันกลิ่นแก๊สมันเหม็นนะครับ
ก็ มันมาจากมูลสัตว์ค่ะ เพราะมูลสัตว์มันมีจุลินทรีย์ที่สามารถทำให้เกิดแก๊สค่ะ
และนี่คือกังหันลมค่ะ ที่เราใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าภายในอาคารนี้ค่ะ ซึ่งเราจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สอง กิโลวัตต์ต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ตรงนี้ก็คือที่เก็บน้ำของโรงเรียนสัตยาไสนะคะ เวลาฝนตกค่ะ น้ำฝนเนี่ยก็จะมาอยู่
ที่สุดท้ายที่บุ๊กกับเรนเจอร์มาดูก็คือตึกพลังงานน้ำ ซึ่งเป็นตึกที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานน้ำที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ในรูปแบบต่างๆครับ
ค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะก็คือบ้านน้ำ เราเนี่ยนำมาจากกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ เรานะคะจะใช้น้ำในการทดลองค่ะ น้ำเนี่ยจะเปรียบเสมือนชีวิตเรา ส่วนเส้นเอ็นเนี่ยจะเปรียบทางเดินของเราค่ะ
อ่าเก่ง เอาละนี่อยากให้ฟังตรงนี้นิดนึงนะครับ สมมุติว่าพวกเราบอกว่าเรารักตัวเราเอง เรารักอะไรครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราคือน้ำ แล้วเราต้องรักน้ำใช่ไหมครับ ต้องรักน้ำ พอเรารักน้ำ เราจะไปเกลียดน้ำคนอื่นได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรักทุกคนครับ เพราะทุกคนคือน้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะ นั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ให้เข้าใจว่าเราไม่ควรจะโกรธใครโมโหใคร เพราะเราก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ แล้วเราก็ต้องรักธรรมชาติ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในต้นไม้ในสัตว์ทั้งหลายก็เป็นน้ำนะ รักสัตว์รัก ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตแล้วอ่ะไม่ไม่ใช่แค่เรามองว่าตามหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวง แต่ว่าที่มาประยุกต์ใช้กับชีวิตเราคือความพอเพียง พออยู่พอกิน แล้วก็พอในสิ่งที่เรามี ค่ะดังนั้นถ้ามีมากกว่านั้น เราเรียนรู้ที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น
บ่อน้ำเสียของโรงเรียน น้ำเสียทั้งหมดเราทิ้งลงไปตรงนี้ แล้วเราก็บำบัด และวิธีการใช้น้ำพุเนี่ยก็คือวิธีการที่เราเอาออกซิเจนใส่เข้าไปในน้ำก็จะทำให้ปลาอยู่กันได้นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร และน้ำพอสะอาดแล้วเราก็เอากลับไปใช้ พอมีออกซิเจนเพียงพอ ปลาก็จะว่ายไปว่ายมาในนี้ได้นะครับ แล้วก็เราก็เอาน้ำกลับไปใช้รดต้นไม้ สนามกีฬาอะไรต่ออะไร สนามหญ้านะครับ ก็ใช้ได้ นี่แหละครับบ่อน้ำเสียของโรงเรียน เราไม่ทิ้งอะไรออกไปจากโรงเรียนนี้นะครับ ทุกอย่างเอากลับมาใช้หมดตลอดเวลา
รู้สึกว่าน้องๆเป็นเด็กที่เก่งค่ะ รู้รู้จักการเรียนรู้
อืม
เกิดการเรียนรู้ได้เร็วค่ะ อย่างเช่นที่น้องได้ไปทดลองการทำน้ำมันไบโอดีเซล น้องๆก็ถามพวกพี่เขาแล้วก็ได้ลงมือทำเองค่ะ แล้วพวกพี่เขาเตือนอะไรน้องก็จะระวังสิ่งนั้นค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
คุณครับ
อ้าวดีใจมากเลยนะ ดีใจที่มาเยี่ยมนะ วันหลังมาอีกนะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปนี้ขอให้เป็นคนดีตลอดเลย
ครับ
นะ รับรับใช้ช่วยเหลือสังคมตลอดนะครับ
ครับ
ครับดีใจด้วยนะ ในวันนี้เราก็ได้พาน้องๆของเรานะครับ ได้เยี่ยมชมโรงเรียนของเรานะฮะ ให้เขาเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะฮะ ว่าเราจะพึ่งตัวเองได้อย่างไร ในเรื่องของพลังงานทดแทนที่จะช่วยให้เราเนี่ยอยู่กันได้ในโลกนี้ โดยลดภาวะโลกร้อน เราพยายามสอนให้เขาเห็นว่าเราต้องพึ่งตัวของเราเองตลอดเวลา ไม่ใช่ไปพึ่งข้างนอกนะครับ แล้วก็รู้จักอยู่กันอย่างพอเพียง
ขอบคุณครับที่ให้ได้รู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การทำบ้านดิน การกินอยู่ การปลูกผักโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงครับ
วันนี้ได้มาที่โรงเรียนของอาจารย์อาจองค์รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกครับ เพราะที่มันกว้าง ก็มีอะไรให้ทำเยอะเลย
รู้สึกสนุกตรงที่ได้ไปหว่านข้าวครั้งแรก แล้วก็ได้ทดลองทำน้ำมันด้วยครับ
เราสอนเด็กอย่าไปต้องการอะไรมาก ลดความต้องการอยู่ตลอดเวลานะฮะ ไม่ใช่ไปวัดความเจริญก้าวหน้าด้วยผลมวลรวมของผลิตภัณฑ์ ที่นี่เราเน้นการวัดความเจริญก้าวหน้าด้วยความสุขของมนุษย์เรา
ขอมั่งเหอะ
เขาขอ
อุ้ยตลอดอ่ะ ตลอดอ่ะ
ทำเอ้ยยังไม่ละลายหมดต้องต้องเพิ่มอีกนิด
ระวังโดนมือนะคะไม่งั้นเดี๋ยวผิวจะลอกนะ
ทำดิโอ้ยอย่างนี้ไม่เขาก็ปลูกไว้ตามตรงนี้ครับ แล้วก็เก็บผักครับมันจะมีไร่ในการปลูกผักครับก็จะมีเช่น บวบ ผักกาด กะหล่ำปีมะละกอแตงไทยแตงกวาขนุนน้อยนาพุทรามังคุดละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยยี่ไปแล้ว ตอนที่บุ๊กชอบที่สุดก็คือตอน ที่บุ๊กได้
กินข้าว
ข้าว อาบน้ำด้วยฝักบัว เฮ้ยไม่ใช่อาบน้ำด้วยฝักบัวมันก็ต้อง อ๋ออาบน้ำในอ่าง เฮ้ยถูกดิ ต้องอาบน้ำด้วยฝักบัว ย่อ ติ๊ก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